เรื่องพระโสเรยะเถระ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี ลูกชายของโสเรยะเศรษฐี ในโสเรยะนคร นั่งบนยานน้อยอันสบายกับสหายผู้หนึ่งออกไปจากนคร เพื่อจะไปอาบน้ำด้วยบริวารเป็นอันมาก ขณะนั้นพระมหากัจจายนะเถระ มีความประสงค์จะเข้าไปสู่เสรยนครเพื่อบิณฑบาต ยืนห่มผ้าสังฆาติอยู่ภายนอกพระนคร ก็สรีระของพระเถระมีสีเหมือนทองคำ ลูกชายของโสรยะเศรษฐีเห็นท่านแล้ว จึงคิดว่า สวยจริงหนอพระเถระรูปนี้ควรเป็นภรรยาของเรา หรือสีแห่งสรีระของภรรยาของเราพึงเป็นเหมือนสีแห่งสรีระของพระเถระรูปนี้ ในขณะสักว่าเขาคิดแล้วเท่านั้น เพศชายของเศรษฐีบุตรนั้นก็หายไป เพศหญิงได้ปรากฏแล้ว เขาละอายจึงลงจากยานน้อยหนีไป ชนใกล้เคียงจำลูกชายเศรษฐีนั้นไม่ได้ จึงกล่าวว่า อะไรนั่นอะไรนั่น แม้นางก็เดินไปสู่หนทางอันไปยังเมืองตักกศิลา ฝ่ายสหายของนางแม้เที่ยวค้นหาข้างโน้นและข้างนี้ ก็ไม่ได้พบ ชนทั้งหมดอาบน้ำเสร็จแล้วได้กลับไปสู่เรือน เมื่อชนทั้งหลายถามกันว่าเศรษฐีบุตรไปไหน คนที่ไปด้วยจึงตอบว่า พวกผมเข้าใจว่าเขาจักอาบน้ำกลับมาแล้ว ขณะนั้นมารดาและบิดาของเขาค้นดูในที่นั้นๆ เมื่อไม่เห็นจึงร้องไห้รำพัน ได้ถวายอาหารเพื่อผู้ตายด้วยความสำคัญว่า ลูกชายของเราจักตายแล้ว ฝ่ายนางเห็นพวกเกวียนไปสู่เมืองตักกศิลาหมู่หนึ่ง จึงเดินติดตามยานน้อยไปข้างหลังข้างหลัง ขณะนั้นพวกขับเกวียนเห็นนางแล้วกล่าวว่า หล่อนเดินตามหลังยานน้อยของพวกเราทำไม พวกเราไม่รู้จักหล่อนว่าเป็นลูกสาวของใคร นางกล่าวว่า นายพวกท่านจงขับยานน้อยของตนไปเถิด ดิฉันจักเดินไป เมื่อเดินไปเดินไปเมื่อยเข้า ก็ได้ถอดแหวนสำหรับสวมนิ้วมือให้แล้ว ให้แบ่งที่นั่งในยานน้อยแห่งหนึ่งเพื่อเพื่อนาง พวกเจ้าของเกวียนคิดว่า ภริยาของลูกชายเศรษฐีของพวกเรา ในกรุงตักกศิลายังไม่มี พวกเราจักบอกแก่ท่าน รางวัลใหญ่จักมีแก่พวกเรา พวกเขาไปแล้วเรียนว่า นาย แก้วคือหญิง พวกผมได้นำมาแล้วเพื่อท่าน ลูกชายเศรษฐีนั้นได้ฟังแล้ว ให้เรียกนางมา เห็นนางเหมาะกับวัยของตน มีรูปงามน่าพึงใจ มีความรักเกิดขึ้น จึงได้ตกแต่งให้เป็นภริยาของตน จริงอยู่พวกผู้ชาย ชื่อว่าไม่เคยกลับเป็นผู้หญิง หรือพวกผู้หญิงไม่เคยกลับเป็นผู้ชายย่อมไม่มี เพราะว่าพวกผู้ชายประพฤติล่วงในภริยาของคนอื่น ทำกาละแล้ว ไม่ในนรกสิ้นแสนปีเป็นอันมาก เมื่อกลับมาสู่ชาติมนุษย์ย่อมถึงภาวะเป็นหญิง สิ้นหนึ่งร้อยอัตภาพ ถึงพระอานนทเถระผู้เป็นอริยสาวก มีบารมีบำเพ็ญมาแล้วตั้งแสนกัป ท่องเที่ยวอยู่ในสงสาร ในอัตภาพหนึ่งได้บังเกิดในตระกูลช่างทอง ทำปรทาริกกรรมไม่ในนรกแล้ว ด้วยผลกรรมที่ยังเหลือได้กลับมาเป็นหญิงบำเรอเท้าแห่งชาย ในสิบสี่อัตภาพ ถึงการถอนพืชคือเป็นหมันในเจ็ดอัตภาพ ส่วนหญิงทั้งหลายทำบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้น คลายความพอใจในความเป็นหญิง ก็ตั้งจิตว่า บุญของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ ขอจงเป็นไปเพื่อกลับได้อัตภาพเป็นชาย ทำกาละแล้วย่อมกลับได้อัตภาพเป็นชาย พวกหญิง ที่มีสามีดังเทวดา ย่อมกลับได้อัตภาพเป็นชาย แม้ด้วยอำนาจแห่งการปรนนิบัติดีในสามีเหมือนกัน ส่วนลูกชายเศรษฐีนี้ยังจิตให้เกิดขึ้นในพระเถระโดยไม่แยบคาย จึงกลับได้ภาวะเป็นหญิงในอัตภาพนี้ทันที ต่อมานางก็ตั้งครรภ์เพราะอาศัยการอยู่ร่วมกับลูกชายเศรษฐีในตักกศิลา โดยการล่วงไปสิบเดือนนางได้บุตร ในเวลาที่บุตรของนางเดินได้ก็ได้บุตรแม้อีกคนหนึ่ง โดยอาการอย่างนี้บุตรของนางจึงมีสี่คน คือบุตรผู้อยู่ในท้องสองคน บุตรผู้เกิดเพราะอาศัยเธอครั้งเป็นชายอยู่ในโสรยนครสองคน ในกาลต่อมาลูกชายเศรษฐีผู้เป็นสหายของนาง ออกจากโสรยนครไปสู่กรุงตักกศิลาด้วยเกวียนห้าร้อยเล่ม นั่งบนยานน้อยอันสบายเข้าไปสู่พระนคร ขณะนั้นนางเปิดหน้าต่างที่ปราสาทชั้นบน ยืนดูระหว่างถนนอยู่ เห็นสหายนั้นจำเขาได้แม่นยำ จึงส่งสาวใช้ให้ไปเชิญเขามาแล้ว ให้นั่งบนพื้นมีค่ามาก ได้ทำสักการะและสัมมานะอย่างใหญ่โต ขณะนั้นสหายนั้นกล่าวกับนางว่า แม่มหาจำเริญในกาลก่อนแต่นี้ฉันไม่เคยเห็นนาง ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ไฉนจึงทำสักการะแก่ฉันใหญ่โต นางรู้จักฉันหรือ นางตอบว่าจ้านายฉันรู้จัก ท่านเป็นชาวโสรยนครมิใช่หรือ สหายตอบว่าถูกละแม่มหาจำเริญ นางได้ถามถึงความสุขสบายของมารดาบิดาของภริยา ทั้งของลูกชายทั้งสอง สหายตอบว่าจ้า แม่มหาจำเริญชนเหล่านั้นสบายดีแล้วถามว่าแม่มหาจำเริญ นางรู้จักชนเหล่านั้นหรือ นางตอบว่าจ้านายฉันรู้จัก ลูกชายของท่านเหล่านั้นมีคนหนึ่ง เขาไปไหนเล่า สหายกล่าวว่า แม่มหาจำเริญอย่าได้พูดถึงเขาเลย ฉันกับเขาวันหนึ่งได้นั่งในยานน้อยอันมีความสุข ออกไปเพื่ออาบน้ำ ไม่ทราบที่ไปของเขาเลย เที่ยวค้นดูข้างโน้นข้างนี้ก็ไม่พบเขา จึงได้บอกแก่มารดาและบิดาของเขา แม้มารดาและบิดาทั้งสองของเขาได้ร้องไห้คร่ำครวญ ทำกิจอันควรทำแก่คนผู้ล่วงลับไปแล้ว นางบอกว่า ฉันคือเขานะนาย สหายกล่าวว่าแม่มหาจำเริญจงหลีกไป นางพูดอะไร สหายของฉันย่อมงามเหมือนลูกเทวดา และเขาก็เป็นผู้ชาย นางกล่าวว่าช่างเถอะนาย ฉันคือเขา ขณะนั้นสหายจึงถามนางว่า อันเรื่องนี้เป็นอย่างไร นางถามว่าวันนั้นเธอเห็นพระมหากัจจายนะเถระผู้เป็นเจ้าไหม สหายตอบว่าเห็นจ้ะ นางจึงเล่าว่า ฉันเห็นพระมหากัจจายนะผู้เป็นเจ้าแล้ว ได้คิดว่าสวยจริงหนอพระเถระรูปนี้ ควรเป็นภรรยาของเรา หรือว่าสีแห่งสรีระของภรรยาของเรา พึงเป็นเหมือนสีแห่งสรีระของพระเถระนั่น ในขณะที่ฉันคิดแล้วนั่นเอง เพศชายได้หายไป เพศหญิงปรากฏขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ฉันไม่อาจบอกแก่ใครได้ด้วยความละอาย จึงหนีไปจากที่นั้นมาณที่นี้นาย สหายกล่าวขึ้นด้วยความตกใจว่า ตายจริง เธอทำกรรมหนักแล้ว เหตุไรเธอจึงไม่บอกแก่ฉันเล่า เออ ก็เธอให้พระเถระอดโทษแล้วหรือ นางกล่าวว่ายังไม่ให้อดโทษเลยนาย ก็เธอรู้หรือว่าพระเถระอยู่ณที่ไหน สหายกล่าวว่าท่านอาศัยนครนี้แหละอยู่ นางจึงกล่าวว่าหากว่าท่านเที่ยวบิณฑบาตพึงมาในที่นี้ไซ ฉันพึงถวายภิกษาหารแก่พระผู้เป็นเจ้าของฉัน สหายกล่าวว่าถ้ากันนั้น ขอเธอจงรีบเตรียมอาหารไว้ ฉันจักขอให้พระผู้เป็นเจ้าของเราอดโทษให้ เธอไปสู่ที่อยู่ของพระเถระ ไหว้แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วเรียนว่า ท่านขอรับพรุ่งนี้นิมนต์ท่านรับภิกษาของกระผม พระเถระถามว่า เศรษฐีบุตรท่านเป็นแขกมิใช่หรือ เศรษฐีบุตรเรียนว่า ท่านขอรับขอท่านอย่าได้ถามความที่กระผมเป็นแขกเลย พรุ่งนี้ขอนิมนต์ท่านรับภิกษาของกระผมเถิด พระเถระรับนิมนต์แล้ว สักการะเป็นอันมาก เขาได้จัดเตรียมไว้ในเรือนเพื่อพระเถระ วันรุ่งขึ้นพระเถระได้ไปสู่ประตูเรือน ขณะนั้นเศรษฐีบุตรนิมนต์ท่านให้นั่งแล้ว อังคาดด้วยอาหารอันประณีต แล้วพานางมา ให้หมอบลงที่ใกล้เท้าของพระเถระเรียนว่า ท่านขอรับ ขอท่านจงอดโทษแก่หญิงผู้สหายของกระผมด้วย พระเถระถามว่า นี่อะเรื่องอะไรกัน เศรษฐีบุตรเรียนว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ในกาลก่อนคนผู้นี้ได้เป็นสหายที่รักของกระผม พบท่านแล้วได้คิดเรื่องอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นเพศชายของเขาได้หายไป เพศหญิงได้ปรากฏแล้ว ขอท่านจงอดโทษเถิดท่านผู้เจริญ พระเถระกล่าวว่า ถ้ากันนั้นเธอจงลุกขึ้น ฉันอดโทษให้แก่เธอ พอพระเถระเอ่ยปากว่า ฉันอดโทษให้เท่านั้น เพศหญิงได้หายไปเพศชายได้ปรากฏทันที เมื่อเพศชายพอกลับปรากฏขึ้นเท่านั้น เศรษฐีบุตรในกรุงตักกศิลา ได้กล่าวกับเธอว่า สหายผู้ร่วมทุกข์ เด็กชายสองคนนี้เป็นลูกของเราแม้ทั้งสองแท้ เพราะเป็นผู้อยู่ในท้องของเธอ และเพราะเป็นผู้อาศัยฉันเกิด เราทั้งสองจะอยู่ในนครนี้แหละ เธออย่าวุ่นวายไปเลย โสรยะเศรษฐีบุตรกล่าวว่า ผู้ร่วมทุกข์ฉันถึงอาการอันแปลก คือเดิมเป็นผู้ชายแล้วถึงความเป็นผู้หญิง แล้วยังกลับเป็นผู้ชายได้อีกโดยอัตภาพเดียวเท่านั้น ครั้งก่อนบุตรสองคนอาศัยฉันเกิด เดี๋ยวนี้บุตรสองคนคลอดจากท้องฉัน เธออย่าทำความสำคัญว่า ฉันนั้นถึงอาการอันแปลกโดยอัตภาพเดียว จักอยู่ในเรือนต่อไปอีก ฉันจักบวชในสำนักแห่งพระผู้เป็นเจ้าของเรา เด็กสองคนนี้จงเป็นภาระของเธอ เธออย่าเลินเล่อในเด็กสองคนนี้ ดังนี้แล้วจูบบุตรทั้งสองลูบหลัง และมอบให้แก่บิดา ออกไปบวชในสำนักพระเถระ ฝ่ายพระเถระให้เธอบรรพชาอุปสมบทเสร็จแล้วพาเที่ยวจาริกไป ได้ไปถึงเมืองสาวัตถีโดยลำดับ นามของท่านได้มีว่าโสรยะเถระ ชาวชนบทรู้เรื่องนั้นแล้วพากันแตกตื่นอลหม่าน เข้าไปถามว่าได้ยินว่าเรื่องเป็นจริงอย่างนั้นหรือพระผู้เป็นเจ้า พระโสรยะตอบว่าเป็นจริงผู้มีอายุ ชาวชนบทถามว่าท่านผู้เจริญ ชื่อว่าเรื่องเช่นนี้มีได้เทียวหรือ เขาลือกันว่าบุตรสองคน เกิดในท้องของท่าน บุตรสองคนอาศัยท่านเกิด บรรดาบุตรสองจำพวกนั้นท่านมีความสิเนหามากในบุตรจำพวกไหน พระโสรยะตอบว่า ในจำพวกบุตรผู้อยู่ในท้องผู้มีอายุ ชนผู้มาแล้วมาแล้วก็ถามอยู่อย่างนั้นนั่นแหละเสมอไป พระเถระบอกแล้วบอกเล่าว่ามีความเสน่หา ในจำพวกบุตรผู้อยู่ในท้องนั่นแหละมาก เมื่อรำคาญใจจึงนั่งแต่คนเดียวยืนแต่คนเดียว ท่านเข้าถึงความเป็นผู้เดียวอย่างนี้ เริ่มตั้งความสิ้นและความเสื่อมในอัตภาพ บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปัจจสัมภิทาทั้งหลายแล้ว ต่อมาพวกชนผู้มาแล้วมาแล้วถามท่านว่า ท่านผู้เจริญได้ยินว่า เรื่องอย่างนี้ได้มีแล้วจริงหรือ พระโสรยะตอบว่าจริงผู้มีอายุ พวกชนถามว่าท่านมีความเสน่หามากในบุตรจำพวกไหน พระโสรยะกล่าวว่าขึ้นชื่อว่าความสิเนหาในบุตรคนไหนๆของเราย่อมไม่มี ภิกษุทั้งหลายกราบทูลพระศาสดาว่า ภิกษุรูปนี้พูดไม่จริง ในวันก่อนๆพูดว่า มีความเสน่หาในบุตรผู้อยู่ในท้องมาก เดี๋ยวนี้พูดว่าความเสน่หาในบุตรคนไหนๆของเราไม่มี ย่อมพยากรณ์พระอรหัตผลพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บุตรของเราพยากรณ์อรหัตผลหามิได้ เพราะว่าตั้งแต่เวลาที่บุตรของเรา เห็นมรรคทัศนะด้วยจิตที่ตั้งไว้ชอบแล้ว ความสิเนหาในบุตรไหนๆไม่เกิดเลย จิตเท่านั้นซึ่งเป็นไปในภายในของสัตว์เหล่านี้ ย่อมให้สมบัติที่มารดาบิดาไม่อาจจะให้ได้ แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ณตังมาตาปิตากยิรา อัญเยวาปิจยาตกา สัมมาปณิหิตังจิตตัง เสยยะโสนังตะโตกะเร มารดาบิดาหรือว่าเหล่าญาติไม่ทึงทำสิ่งนั้นให้ได้ แต่จิตอันตั้งไว้ชอบแล้ว พึงทำให้ประเสริฐกว่านั้น ดังนี้